เอ้า ทำไมมาอยู่อย่างนี้ล่ะ เอาไง งานเข้าแล้ว <laughs> โอ้ย คันนี้ทำไมเสียงนิ่มๆ เลย 109 หรือ 107 นี่ <laughs> สนามเถื่อนนะพี่น้อง อย่าล้อเล่น ล้อเล่นไม่ได้ครับ ไม่ใช่เฟืองท้าย อย่ามาตุกติก มีเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดนะ จังหวะนี้ <laughs> คูโบต้าจะเอาขึ้นไหมนี่ ผมว่าไม่น่าขึ้นนะ เฉพาะดำทิ้งตรงนี้ก็ถมที่ได้ครึ่งหนึ่งแล้วมั้งนี่ เดี๋ยวต้องมาลอกออกให้เขาครับ เอ้า ไปได้อยู่ ไปได้อยู่ โอ้ เหลือจากนี้ก็เหยียบส่งครับ ไหวไม่ไหว โอ้ เหยียบให้มันทะลุไปเลย <laughs> มันลึกแล้วพี่น้องนี่ ต้องเอารถไถมาลูบแล้วนี่ผมว่า ลึกลงแล้วครับ <laughs> กว่าจะได้แต่ละเที่ยวนี่ โอ้ย น้ำหมกน้ำมัน อลังการนะพี่น้อง มาดูสนามเถื่อนนะพี่น้อง คลิปนี้ โอ้ อู่ทรัพย์รุ่งเรืองครับ อยู่ตรงไหนนี่ ทรัพย์รุ่งเรือง ฮิตาชิ EX แล้วมั้งนั่น เดี๋ยวพาไปชมครับ เอา ดูรถร้อนก่อน สวัสดีครับ สจ. สำราญใจทีม ทีเด็ดตาโมครับพี่น้อง โอ้ ถอนแล้ว 270 แรงครับคันนี้ หัวปลาดุก อันโรโบคอปครับ อ่ะ มาติดตามรับชมกันหน่อยครับ โซนนี้ อยู่ตั้งใจ โอ้ เขาเล่นสนามเถื่อนกันวันสองวันแล้วนะ <laughs> ผมเพิ่งมา วันนั้นมาแถวนี้อยู่แต่ไม่ได้เข้ามาจุดนี้ครับ ไปบ่อ ส.ยืนยงวันนั้น กับ ช.เจริญ เดี๋ยวมาดูพี่ๆ ฝั่งนี้กันบ้างครับ ชื่ออะไรยังไม่รู้เลย โอ้ แต่แข็งนะครับ คือตรงนี้แข็งละ แต่มันมีทางออกที่ว่านุ่มๆ ครับตรงนั้นนะ หลังรถไถนะ ก่อนจะขึ้นหนองน้ำครับ ผมพามาดูหน้าที่ขุดกันนะพี่น้อง เดี๋ยวจะไปดักจุดขาขึ้นครับ ก็ประมาณนี้ครับ EX 120 ขีดอะไรไม่รู้นี่ EX ขีด มันมีขีดอยู่นะ 123 ครับ แต่ไม่รู้ว่าขีดอะไร ผมดูไม่ค่อยออกแล้วนะ เขาบอกทีมงานน่าจะมาจากโซนท่าตูมครับ เดี๋ยวพาไปดักทางขึ้นนะพี่น้อง สักครู่หนึ่งครับ อ่ะ จุดนี้เลยพี่น้อง สนามเถื่อนครับ <laughs> โอ้ ต้องมีการหยุดรถใส่เกียร์สโลว์ครับ รุ่นนี้ ไหวไหมไหว โอ้ ถ้ามีสายแปรนี่ น่าจะไม่ธรรมดาแล้วนี่ <laughs> เอา เปิดตัวด้วยโรโบคอปครับ 210 FRR น่าจะ 4HK ครับ นิ่มๆ แล้วพี่น้อง โอ้ มองเห็นชัดไหมนี่ โอ้ ถ้าว่าสายแปรนะนี่ ไม่อยากจะบรรยายเลย โอ้ นิ่มๆ เลยครับ โอ้ เฟืองอะไรนี่ เอา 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 โอ้ มาตรฐานอยู่ เขาน่าจะเทแล้วแหละครับนี่ เอาพื้นบนมาเท ชั้นหน้าดินมาเทครับ ข้างล่างน่าจะน่วมจัด เดี๋ยวรอฟูโซนะพี่น้อง ร็อกกี้กันบ้างครับ โอ้ ได้งูเลย อู้ ทำไมร็อกทำไมแรงแท้ ปะโถ โอ้ สุดแท้รถคันนี้ น่าจะเป็น 175 ครับ ท่อออกฝั่งขวานี่ ใช่ไหม ฝั่งขวาหรือฝั่งซ้าย 107 หรือ 109 แต่ชิวมากเลยนะ โอ้ รุ่นเก่าครับ แต่ว่าชิวๆ เลย <laughs> เดี๋ยวรอฟูโซ่ใหม่ครับ อีกสักครั้งหนึ่ง เดี๋ยวมาดูอีกรอบครับ รอบแรกจมมาแล้วจุดตรงนี้ <laughs> จะผ่านสนามเถื่อนอีกไหม คราวนี้สับทางครับ ไปฝั่งซ้ายทีหนึ่ง เอาใส่เกียร์สโลว์ก่อน ไหวไม่ไหว รอบนี้ อยู่อีกไหม โอ้ สุดจัด สุดจัด เอ้า เหยียบเต็มพิกัดครับ น่าจะเป็นเฟืองเร็วครับ ผมว่านะ ต้องเหยียบๆ นะครับ เฟืองเร็ว ให้มันส่งครับ โอ้ มาตรฐาน มาตรฐาน หัวปลาดุกครับ <laughs> ทำเล่นไม่ได้เด้อ ร็อกกี้ไปชิวๆ แล้วนะ เมื่อกี้ โอ้ ผมยังไม่ได้ทราบชื่อทีมงานนะนี่ ผมมาถึงผมใส่เลยนะ เปิดกล้องเอาเลยแหละ <laughs> ไม่เคยรีรอครับ อ่ะ มีคันพี่น้องฝั่งโน้น เดกาครับ รอสักครู่ เดกาครับ โอ้ ชมพูบานเย็น ใส่กันชนเมกาเปล่านั่น ใช้เมกา 10 ล้อหรือเปล่า <laughs> ใช่ไหม เอา ทำใจก่อนครับ ใส่เกียร์สโลว์ก่อน วนฝั่งไหน โอ้ ไปออกซ้ายนะพี่น้อง โอ้ ไหวไม่ไหว อยู่ไม่อยู่ อยู่ อู้ แรง ไม่เน้นซิ่ง เน้นวิ่งหาเงิน มาตรฐาน 195 แล้วนี่ ใช่ไหม โอ้ สับเลยครับ นี่ครับ ประสบการณ์ ประสบการณ์ อยู่ อยู่ โอ้ ไม่อยู่ครับ อยู่ โอ้ แรงจัด แรงจัด สมยี่ห้อเขาแหละ อีซูซุ <laughs> อ่ะ มานี่ก่อนครับพี่น้อง รอบแรกครับ เดี๋ยวรอช็อตเด็ด เดี๋ยวรอดักกันตรงนี้แหละผม ไม่ไปไหนหรอกวันนี้ <laughs> เดี๋ยวไปอ่านชื่อทีมงานกันเด้อ รอสักครู่ครับ ตรงนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับผม คลิปยาวแล้ว